สวัสดีครับ อยู่กับการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 9 นะครับผม รอบ 4 คนนะครับผม โดยที่อาจารย์แดงขอนแก่นครับผมเป็นสีขาว อาจารย์หนูทองเป็นสีแดง เชิญรับชมนะครับ ในกระดานนี้นะครับผมเราจะได้รับชมอาจารย์แดงขอนแก่นนะครับ ใช้ม้าอุปการซ้าย ซึ่งเท่าที่เราดูมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมไม่เคยเห็นอาจารย์แดงใช้ม้าอื่นนอกจากม้าเทียมนะครับผมอาจจะได้ศึกษาแนวทางการเล่นก็กระดานนี้แหละครับ อาจารย์หนูทองนะครับผมได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมากบู๊อยู่แล้วนะครับผมดังนั้นในตานี้ครับอาจารย์หนูทองบุกตีเข้าฝั่งม้าซ้ายทันทีนะครับผมทำให้หน้าเบี้ยและหน้าม้านะครับผมเปิดโล่ง อาจารย์แดงนะครับพยายามจะใช้ม้าให้เป็นประโยชน์นะครับผมแต่ว่าอาจารย์หนูทองก็ทิ่มไล่ม้าจนต้องถอยกลับมาตั้งหลัก และในตานี้ครับผมอาจารย์แดงขอนแก่นนะครับผมก็ได้กิน1เบี้ย1โคนนะครับผมซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเวลาในการทดหมากถ้าเกิดว่าตัวหมาก1ตัวที่เล็กกว่าแลกกับเบี้ยด้วยอีก1ตัวมันอาจจะเป็นการคุ้มที่จะแลกก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ลองทดไว้ในการพิจารณาในการแลกแล้วกันครับ อาจารย์แดงนะครับผมพยายาม support ตัวหมากด้วยโคนนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งรับและก็อาจารย์หนูทองครับผมได้ถอยม้าไปที่ center กลางกระดานก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทั้งสองท่านยังไม่ได้ขึ้นรูปหมากอะไรกันมากนักนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาสู่ขั้นตอนการขึ้นรูปหมากอีกครั้ง พูดไม่ทันขาดคำนะครับผมอาจารย์แดงโยนโคนไปให้เบี้ยกินหวังจะหมายเรือนะครับผมแต่ว่าอาจารย์หนูทองเห็นดังนั้นก็เลยเดิน เบี้ยสวนออกมา อาจารย์แดงครับผมได้ทำการซ้อนเรือนะครับหวังจะกินเบี้ยหรือกิน2ตานี้นะครับผมแต่ว่าอาจารย์หนูทองครับเดินเบี้ยให้พ้นระยะเบี้ยคว่ำก่อนหลังจากนั้นค่อยกินแลก อาจารย์หนูทองครับผมได้เอาม้ามากินเบี้ยนะครับเพื่อเข้าทำเกมแต่ว่าอาจารย์แดงครับถอยโคนมาตั้งรับไว้อาจารย์หนูทองจึงถอยหลบ อาจารย์หนูทองนะครับผมเดินโคนมาชวนแลกนะครับ อาจารย์แดงแลกด้วยนะครับผมจึงจบกันด้วยการแลกเท่านะครับ อาจารย์แดงครับผมทิ่มโคนไล่ม้าครับผมอาจารย์หนูทองใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้นะครับกับม้าในเกมนี้จึงถอยม้ากลับไปตั้งหลัก อาจารย์แดงครับผมหมุนม้ากะจะไปกินเบี้ยนะครับแต่ว่าอาจารย์หนูทองครับผมหมายเบี้ยฟรีไว้ก่อน อาจารย์แดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า และในตานี้ครับไม่รู้ว่าอาจารย์หนูทองได้คาดการไว้ล่วงหน้าหรือเปล่านะครับว่าการดันเบี้ยเข้าไปยันเอาไว้ให้เบี้ยคว่ำอยู่ในจุดนี้นะครับผมทำให้อยู่ในตาที่ม้าสามารถไล่ตบกินได้นะครับผมทำให้อาจารย์แดงครับผมหาจังหวะมาเพื่อที่จะ บุกคืน แต่อาจารย์หนูทองใช้ม้าเข้ามารับไว้แทนนะครับ และเอาเรือผูก อาจารย์หนูทองครับผมจึงใช้ม้ากินตัดโคนเข้าไปครับผมทำให้อาจารย์แดงเอาเบี้ยกินตอบนะครับไม่ได้เอาม้ากิน อาจารย์หนูทองครับผมเอาเรือมากดดันในส่วนของอาจารย์แดงอย่างหนักนะครับผมทำให้อาจารย์แดงไม่มีช่องทางขึ้น ดังนั้นครับผมอาจารย์แดงจึงใช้เรือไปตีลุก อาจารย์หนูทองครับผมจึงเอาม้าเข้ามาทำเกมลุกต่อเนื่องนะครับผมอาจารย์แดงต้องถอยขุนหลบครับหลังจากนั้นอาจารย์หนูทองครับผมได้เดินเรือหลบมา แต่การเดินเรือของอาจารย์หนูทองนะครับผมก็ไม่ได้เป็นแต้มลุกจนนะครับ อาจารย์แดงครับผมได้เดินม้าไปค่อมไว้ที่หน้าขุนแดงเหมือนกันนะครับผมอาจารย์หนูทองครับเอาเรือตีลุกแล้วก็กินเบี้ย และสำหรับกระดานนี้ครับผมอาจารย์แดงครับผมทำการลุกล้อ ไปมาถึง3ทีกับอาจารย์หนูทองนะครับผมทำให้กระดานนี้จบลงด้วยการเสมอครับ ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ